สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม พศ 2566 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่ The Emperor นะคะนะไพ่ใบนี้นะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเก่งนะคะนะเข้มแข็งนะคะ มีความอดทนสูงนะคะ และ The Emperor เนี่ยนะคะ เรียกว่ามีความรับผิดชอบสูงด้วยเช่นกัน การงานนะคะ ก็เรียกว่ามีความมั่นคงนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ ที่ค่อนข้างจะมาก The Lover มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจา จะมีช่องทางลู่ทางโอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น หรือ The Lover เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าธุรกิจกิจการงานที่มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับคนรักกับคนในครอบครัว หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานพูดงานที่ปรึกษานะคะ อันนี้เรียกว่าจะมีความโดดเด่นนะคะ Magician นะคะ ชอบเรียนรู้ชอบใฝ่รู้สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดมีความรู้มีความสามารถรอบด้านเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า Magician เนี่ยบางคนเป็นนักพูดนักบรรยายนะคะหรืออาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะ เพราะว่าจะมีเรื่องของคำว่า sense สัมผัสลางสังหรณ์ที่แม่นยำนั่นเองนะคะ การงานมีความโดดเด่นนะคะ ธุรกิจกิจการเป็นไปในทิศทางที่ดี การค้าการขายมียอดออเดอร์ มียอดคำสั่งซื้อที่ดีเกิดขึ้น การเงินมีช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ เรียกว่าการเงินนี้วันนี้ปัวปังกันเลยทีเดียวนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าเกื้อหนุนค้ำคูณกันเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษา support ดูแลซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่าโสดแบบมีคนคุยคุยคบคบแต่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะคุยหลายคนนะคุยเรียกว่าอารมณ์ประมาณรักพี่เสียดายน้องไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนั่นเองนะคะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ โอกาสสิ่งดีๆ การเรียนรู้สิ่งต่างๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ Wheel of Fortune บ่งบอกในเรื่องของคำว่าโชคดีโชคลาภนะคะนะสิ่งดีๆนะคะ เรียกว่าจะมีเข้ามา ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 4 มีเลข 6 มีเลข 1 และเลข 0 ค่ะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ Judgment นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะนะเรียกว่าเป็นไพ่ของคำว่าการหลุดพ้นรอดพ้นปาฏิหาริย์สิ่งดีๆนะคะ แต่ Judgment เนี่ยคาดเดาสถานการณ์เหตุการณ์อะไรไม่ค่อยจะได้นะคะ เรียกว่าหลายสิ่งหลายอย่างดูปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกในเรื่องของคำว่ากฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ Strength นะคะต้องลุยต้องสู้ต้องขยันต้องใช้ความอดทนนะคะ Strength นะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะ การงานอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าสติปัญญานะคะ การเรียนรู้ไหวพริบปฏิภาณที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะ บางคนอาจจะเจอกับลูกค้าเคสยากๆนะคะ หรือทำงานกับคนที่เขามีความอีโก้สูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าต้องใช้คำว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะคะไพ่พระสังฆราชนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ ให้กับตัวเองนะคะ หรือบางคนนี้อาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ และไพ่พระสังฆราชเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบางคนวันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับงานทำบุญนะคะนะงานบุญนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานมีความโดดเด่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเหนื่อยนะคะ แต่ก็เรียกว่าเหนื่อยและคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มา ส่วนการเงินมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลค่ะ ส่วนใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินค่ะ หรือการเงินในวันนี้อาจจะหมดไปกับการเรียกว่ากับหนังสือหนังหาตำรับตำราการต่อยอดความรู้ให้กับตัวเองนะคะ ส่วนความรักนะคะ ก็เรียกว่าความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกัน ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่ายังครองความโสดอยู่นะ พวก Strength กับไพ่พระสังฆราชเนี่ย single mom นะคะ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้นะถ้าสุขภาพเนี่ยเรียกว่าอาจจะเป็นโรคผู้ชรานะคะ โรคคนแก่นะคะ เรียกว่าเจ็บเจ็บปวดปวดเมื่อยเมื่อยไปหมดนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ 1ไม้เท้าการเรียนรู้การเริ่มต้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ความสำเร็จเรียกว่าอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ จากที่ต้องเรียกว่าต้องใช้พละกำลังต้องต่อสู้นะคะมานะคะ เรียกว่า1ไม้เท้าเนี่ยมีความโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเรียนการสอบการแข่งขัน สู้คู่ค้าคู่แข่งได้ตีตลาดได้ค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข0มีเลข8มีเลข5และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคาร4ไม้เท้าการงานมีความโดดเด่นธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามานะคะ ราชินีดาบนะคะ บางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานั่นเองนะคะ แล้วราชินีดาบเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีหลายๆอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องลุยให้ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ1ถ้วยความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ1ถ้วยเนี่ยเรียกว่าอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ อาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาโอกาสสิ่งดีๆนะคะ หรืออาจจะมีคนหยิบยื่นนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาให้นั่นเองค่ะ การงานมั่นคงดีนะคะ ธุรกิจกิจการนะคะ ก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินนี่ค่อนข้างจะแบบ เรียกว่าหาเก่งนะคะ หาเก่งใช้เก่งการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยครอบครัวคนรักนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของคำว่าคนความรักนะคะนะถ้าความรักนี่เรียกว่าบางคู่บางครอบครัวจะมีข่าวดีเข้ามามีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นมีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณอาจจะได้คุยกับใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าถูกใจหรือประทับใจเขาด้วยค่ะ สุขภาพระวังโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ เพราะไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเรียกว่ายิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนั่นเองค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอังคาร ราชินีเหรียญนะคะนะไพ่ใบนี้ราชินีเหรียญบางคนอาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการลงทุนนะคะทำธุรกิจกิจการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรนะคะ ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะ การลงทุนค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงนั่นเองนะคะ หรือนะคะผู้หญิงนะคะจะเข้ามามีผลมามีอิทธิพลในวันนี้จะนำความโชคดีมาให้ด้วยค่ะ ตัวเลขจากคนรักจะให้โชค ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข4มีเลข1มีเลข1และเลข1ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธเด็กถือดาบภาวะพะวงวิตกกังวลนะคะ ช่วงนี้เด็กถือดาบขึ้นมานี้ต้องระวังในเรื่องของคำว่าอุบัติเหตุของแหลมของมีคมด้วยนะคะ8ไม้เท้าการงานนะคะ ก็เรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามา หรือการงานวันนี้คุณต้องจัดเรียงลำดับนะคะ วางแผนนะคะ ของแต่ละชิ้นงานให้ดีนะคะ การงานมันอาจจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะ3ดาบระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันมีปัญหามีความขัดแย้งมีความไม่เข้าใจกันอาจจะเป็นปัญหาเก่าๆเรื่องราวเก่าๆปัญหาเดิมๆบางสิ่งบางอย่างเหมือนหอกข้างแค่คอยทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจกันนั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่คิดไม่ถึงนั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้ชาววันพุธต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนิดนึงนะ เรียกว่านิ่งได้ต้องนิ่งเฉยได้ต้องเฉยนะคะ เพราะเด็กถือดาบเนี่ยบางครั้งพูดไม่ค่อยคิดนะคะทำอะไรก็ไม่ค่อยคิดแล้วก็ต้องมานั่งเสียใจกับการกระทำของตัวเองอยู่บ่อยๆส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะตึงๆนะ แต่ก็ยังหมุนได้นะคะ ยังประคับประคองผ่านไปได้อยู่ในวันนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของคำว่าการปะทะกันการโต้คารมกันก็แล้วกันนะ ไม่ได้ส่งผลดีให้ค่ะ ส่วนคนโสดอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ เรียกว่าบางคนนี้อกหักมาหมาดๆกันเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพชาววันพุธวันนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของอาการไอเจ็บคอนะคะนะมีเสมหะเกิดขึ้นนะ หรือบางคนเนี่ยเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะนะเจ็บกลางหัวใจแป๊บๆด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันนิดนึงค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธไพ่สองไม้เท้านะคะนะเรียกว่าจะมีข่าวดีจากทางไกลเข้ามา จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้น สิ่งที่คุณรอคอยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หรือสองไม้เท้าอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆ หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะนะเรียกว่าประสบการณ์นอกห้องเรียนนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากออนไลน์บวก1ลบ1ด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเฉียดค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข8มีเลข3และเลข2ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสอัศวินดาบนะคะไพ่ใบนี้นี่ลุยอย่างเดียวเลยนะคะ สู้นะคะนะอัศวินดาบอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบกระทันหันทำอะไรดูต้องเร่งเร่งรีบๆแข่งขันกับเวลานะคะสี่ถ้วยนะคะ จะมีเรื่องราวให้ต้องหงุดหงิดใจเกิดขึ้นนะ ใครที่ขับรถเองนะคะ ระวังนิดนึงนะ การขับรถปาดหน้ากันเฉี่ยวกันชนกันนะคะ หรืออาจจะเกิดการกระโชกโคกฮากเอะอะเสียงดังโวยวายกันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้อย่าใจร้อนอย่าอารมณ์ร้อนนะคะ เรียกว่าต้องควบคุมสติควบคุมในเรื่องของอารมณ์และคำพูดด้วยนะคะ ไพ่เดทขึ้นมานะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจนะคะ เรียกว่าใครพูดอะไรวันนี้ดูไม่ค่อยจะเข้าหูเลยนะ แล้วบางคนมีดวงของคำว่าโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานในองค์กรในหน่วยงาน อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงานสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวชาววันพฤหัสคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้ามีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมนะคะ ก็เรียกว่าตัวเราอาจจะรู้สึกว่าหงุดหงิดนะคะนะกับข้อตกลงกับอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นด้วยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนนะคะนะอยากเปลี่ยนงานมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะ ไม่อย่างนั้นคุณมีเกณฑ์ว่าจะตกงานจะว่างงานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าตึงเลยทีเดียวนะ ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังนะคะหนี้สินรุมเร้าเข้ามานะคะ จับแพะชนแกะนะคะ ในช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องรัดเข็มขัดนะคะ ในเรื่องของการเงินนิดนึงจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการทะเลาะกันก็แล้วกันนะ เพราะวันนี้ความรักนะคะสี่ถ้วยมันหงุดหงิดไปหมดนะคะหงุดหงิดกับงานนะคะ มันอารมณ์เสียถึงบ้านด้วยนะ มันจะส่งผลกระทบถึงความรักด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีการงอนกันนะคะ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ เกิดขึ้น ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าไอ้ที่เข้ามาจีบก็ไม่ได้ชอบนะคะ ไอ้ที่ชอบนะคะ ก็ไม่มาจีบนะคะ อาจจะยังคงครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพนะคะ คุณผู้หญิงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกการเป็นตกขาวเป็นฤดูขาวนะคะ เป็นซีสต์นะ บางคนนี่ปวดท้องปวดประจำเดือนด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ว่าเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะคะ กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังนะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะนะ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายนั่นเองนะคะ หรือใครที่มีโรคประจำตัวอยู่อันนี้ต้องหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายให้มากกว่าเดิมค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัส Magician นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ในวันนี้ต้องใช้ในเรื่องของคำว่าสติปัญญาไหวพริบนะคะ การหลบการหลีกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ต้องรู้จักพูดด้วยนะคะนะทำอะไรแบบบุมบามหุนหันพลันแล่นไม่ได้นะคะ ในวันนี้ Magician ขึ้นมานะไพ่เตือนแล้วนะคะนะเรียกว่าต้องใช้สติปัญญาในการคิดในการแก้ไขปัญหานะคะ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนยืดหยุ่นบ้างนะคะ อะไรที่มันตึงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนั่นเองค่ะเช้าวันพฤหัสวันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะ กันด้วยค่ะ หรือวันนี้เช้าวันพฤหัสคุณอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายอย่าลืมบวก1ลบ1ด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมา ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6มีเลข4มีเลข3และเลข1นะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์10 ดาบเลยทีเดียวนะ เหนื่อยเหลือเกินนะคะนะปัญหานู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆ รุมเร้าเข้ามานะคะ10 ดาบวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคน หรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือตัวคุณเองอาจจะมีเหตุให้ต้องฉีดยาปลูกฝีฝังเข็มอันนี้ไม่ได้ส่งผลให้นะคะ ระวังของแหลมของมีคมด้วยก็แล้วกันนะ8 ดาบนะคะ อึดอัดใจมืด8ด้านกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหนื่อยเหลือเกินกับปัญหากับอุปสรรคนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆเข้ามา หรือบางคนอาจจะเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่เรารู้สึกว่าไว้ใจด้วยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการหักหลังกันนะคะนะโกงกันให้ร้ายใส่ร้ายกันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ5 เหรียญนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหานะคะท้อแท้เหนื่อยกายเหนื่อยใจเหลือเกินวันนี้นะทำอะไรมันดูติดขัดไปหมดนะคะ มันดูขัดหูขัดตาไม่ถูกใจใครเอาซะเลยนะคะ บางคนอาจจะถูกหัวหน้างานตำหนิติติง หรืออาจจะมีในเรื่องของคำสั่งยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วสร้างความเครียดความอึดอัดให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะ เรียกว่าค่อยๆใจเย็นๆดูสถานการณ์ดูสิ่งต่างๆก่อนนะคะ เรียกว่าอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปก่อนนะ กับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ หรือมันเกิดขึ้นแต่มันอาจจะยัง เรียกว่ามีอะไรที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกนั่นเองนะคะส่วนการเงินนะคะก็เรียกว่าตึงมือกันเลยนะจับแพะชนแกะยีลุงตุงนางชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะเรียกว่ารายรับไม่ค่อยจะพอกับรายจ่ายที่เข้ามาเลยทีเดียวนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่ารักไปเหนื่อยไปรักไปท้อไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะรักรักเลิกเลิกนะคะตัดกันไม่ขาดนะคะส่วนคนโสดอันนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยทีเดียวนะ สุขภาพชาววันศุกร์เนี่ยนะคะเรียกว่าวันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกกระดูกเข่าข้อบางคนเป็นโรคกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะคะข้อเข่าเสื่อมนะคะนะมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกข้อเข่าข้อเท้าด้วยนะและช่วงนี้ทำอะไรเหนื่อยง่ายหอบง่ายนะคะเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่ The Empress นะคะไพ่ใบนี้นะเรียกว่าจะมีผู้หญิงเข้ามาส่งผลจะมีผู้หญิงเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะจะให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ดีได้นะคะหรือไพ่ The Empress เนี่ยระวังในเรื่องของคำว่าความใจอ่อนความใจดีของตัวคุณด้วยนะมันอาจจะเป็นดาบนะคะสองคมนะคะที่เข้ามาทิ่มแทงคุณได้นะคะไพ่ใบนี้นะชาววันศุกร์วันนี้นะคะให้ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์นะหรือถ้าจะทำบุญนะคะทำบุญโดยการบริจาคโลหิตทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข8มีเลข5และเลข3ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะชาววันเสาร์คิงถ้วยนะคิงถ้วยเนี่ยนะคะความนิ่งความสงบนะคะการรอคอยนะคะนะคิงถ้วยนี้บ่งบอกในเรื่องของการงานที่เรียกว่ามีความมั่นคงด้วยนะคะ ไพ่ Chariot มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ Chariot หมายถึงความเหนื่อยความอดทนนะคะนะความคิดริเริ่มการเริ่มต้นการบุกเบิกนะคะบางสิ่งบางอย่างบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศเรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาด้วยนะราชินีพระจันทร์นะคะนะมีเซนส์นะคะมีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะหรือวันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความคิดไอเดียการจัดการการวางแผนการเตรียมงานสิ่งต่างๆเข้ามานะคะก็เรียกว่าการงานโดดเด่นกันเลยทีเดียวนะคะส่วนการเงินบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะคุณผู้หญิงการเงินวันนี้อาจจะหมดไปครีมเครื่องสำอางเสื้อผ้าความสวยความงามนะคะหรือใครที่กำลังอยากจะได้รถอยากจะได้บ้านนะคะอาจจะต้องมองหาคนกู้ร่วมซื้อร่วมด้วยนะคะในวันนี้ความรักนะคะก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันถึงแม้ว่าบางคู่บางคนจะอยู่ห่างไกลกันนะคะส่วนในเรื่องของคนโสดเนี่ยโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนคบโสดแบบมีคนอุปถัมภ์ก็แล้วกันค่ะ สุขภาพนะคะนะเรียกว่าชาววันเสาร์มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกายวันนี้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะดื่มน้ำที่สะอาดด้วยนะแล้วก็อย่าอั้นฉี่นะคะบางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะนะฉี่กระปิบกระปอยอะไรพวกนี้นะคะคุณผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกการเป็นตกขาวฤดูขาวด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์4ไม้เท้านะคะความสุขความสำเร็จโอกาสสิ่งดีๆนะคะกำลังจะมีเข้ามาค่ะ4ไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของธุรกิจกิจการงานนะคะที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะเรียกว่าจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข7มีเลข2และเลข4นะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ